งาน เจที่เชียงใหม่เขาก็แจกฟรีนะที่สีมาไอเซลตาลีเขาก็แจก แต่ขายด้วยขายถูก ของเรานี่ขายถูก ไม่รู้เท่าไหร่ขึ้นราคาไหม
มีแจกฟรี
แต่ไม่ ของเชียงใหม่เขาถูกกับเราอ่ะ
ฟรีเลยครับแจกฟรี
ปี แต่จัดได้ไม่
จัดไม่กี่จัดได้5 วันมั้งไม่ได้จัดแบบเต็ม steam เหมือนเรา
ของเรา
ทำไมอ่ะตั้ง9 วัน
แล้วทำตามกำลัง
ใช่
โอ้
จะไปดู
ราคาแล้วแต่จะให้ใช่ไหม
ร้าน
ราคาแล้วแต่จะให้
ร้านเจ
แต่ของเรานี่ เยอะคนมากินเยอะ คนทำก็เยอะ
เราทำขึ้นมา แต่ก่อนไม่รู้อินโนนีอะไรหรอกเจเจอเมืองอุบล
มีแต่จีนนะฮะ
เรามาปลุกขึ้นมา
กินจีน
มีแต่จีนพอถึงหน้าเจก็เงาเงาง้อยง้อยมีแต่พวกกลุ่มจีนเขาไปนั่งกินกัน
กลุ่มอนุตตรธรรม
ไป พอมาเรามาบูมนี่โอ้โหกลายเป็นเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องทางธรรมด้วยเรื่องทางที่บาปพอรู้ตัวรู้สึกขึ้นมา ก็ใช้ได้
เราพยายามเน้นกินเจหนึ่งมื้อเหมือนชีวิตรอดตายอะไรเงี้ย พวกภูเก็ตเขาก็แบบของเขานะฮะ
โอ้
แทงปากแทงมืออะไร
สนุก
อิทธิปาฏิหาริย์ลุยไฟ ไม่ลุยไฟได้นะ
เก่งนะลุยไฟได้แทงปากก็แทงได้
โอ้ยดาบใจเลยบางที
อืม
อุปทานนะเกิดได้
เก่งนั่นใช้อุปทาน ทนได้เจ็บก็ทนได้ แล้วมันเห็นมันประหลาดนั่นละแผลมันก็ยุบยุบอะไรอะไร มันเก่ง
แผลมันก็ไม่ค่อยเลือดไหลนะครับ ตีเลือดไหลโซมเลยเนี่ยไม่ไหล
เก่ง ก็มียาเยอะช่วย
ยาหยุดเลือดครับ
ทำกันไปทำกันจนรู้ดีหมดแล้วทุกอย่างทำจน
พอเลิกทำเจ้าออกแล้วก็แบบค่อยปวดอย่างนี้แหละ
<laughs> ก็
ตอนนั้นลืมปวด
ร้านเจของเรานี่น่าจะใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
อาจจะ
ไม่มีร้านไหนไม่มีที่ไหน
ไม่แน่แต่
ใน
เขา
สู้ที่
โลกเราไม่รู้
เพราะเรามันสาธารณโภคีไม่ใช่
ไม่ ครับ เจมันก็ต้องมี
จีน เฮ้ยน้อง
ที่จีนไต้หวันหรือ
ไม่
ประเทศที่จะมีเจ
ร้านมันไม่มีคนใหญ่
ร้านเจ
ขนาดของเรามันสาธารณโภคีมันฟรี
ครับ
มันจ้างไม่ไหวหรอกไอ้อย่างง้นนะเยอะ
ครับที่อื่นเขา อาจจะทำได้เช่นในห้างสรรพสินค้าก็มีหลายๆร้าน มา
ใช่มันเป็นร้านย่อยๆร้านก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เราร้านเดียว
ของเรามันร้านเดียว
<laughs> ร้านเดียวมีหลายแผนกมากเลยอาหารต้องเป็นร้อยๆอย่าง
<coughs> เงินก็รวมกัน ที่เดียวด้วย
ที่อินเดียเขาทำแบบแจกมังนะครับแต่ว่า แจกแบบกระทะใหญ่ฮะเหมือนที่เราดูนั่นนะฮะ เอาข้าวเอาอะไรเอาเกลือก็เทเป็นชามเป็นหม้อ คนกัน
แกงแขก อะไรเงี้ยแล้วก็ทำผัด
แล้วเวลาคนนั่งก็เป็นแถวไปเทน้ำราด
มีผัดแกง สองสามอย่างโอ้โหกระทะแบบสองคนนะช่วยกันดันตะหลิว
โอ้โห กินง่ายมากแล้วก็ไม่ต้องมีช้อน
อ่าใช้มืออ่า
มือ จกกิน
แล้วเขาก็ไม่มีอะไรมากมีแต่ข้าวแกงถั่ว
เออ
แล้วมือไม่ต้องมีช้อนส้อม
ไม่ต้องมีอะไรเลยมือแกง
แล้วเช็ดตูดแล้วก็
มี เขามีผัดผัก
โยเกิร์ต
ผัดผักกันแล้วก็โยเกิร์ต
มีโยเกิร์ต
เออ
ไม่มีอะไรมาก
ก็กินง่าย
โอ้เขาไม่มีอุปทานมาก
ง่าย อ่า
<laughs> ไม่เหมือนไทยไทย
ตายแล้วไปกิน
แล้วสุดยอดแล้ว
เนี่ย
โอ้ย
อุปทานเยอะ
ไม่มี
ข้าวเอาแกงถั่วสองอย่างแกงปลาเนี่ย
ยอดปรุงแต่ง
จีนกับไทยนี่โอ้ยปรุงแต่งแค่เต้าหู้จีนมันไม่รู้กี่อย่าง เออไปปรุงกัน ถ้าเป็นอาหารฮ่องเต้นี่ยิ่งโอ้โห เต็มเลย
ไอ้ร้าน
จนเป็นฮ่องเต้ซินโดรม
อืมร้านเจ ร้านเจที่อื่นเขาจะมีจ่อมเห็ดอะไร
ไม่มีเลยค่ะ
แจ่ว
ก็จะมีแบบไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
ก้อย
เจลอะไรก็ไม่
ไม่มีอะค่ะส่วนมากก็ผัดเปรี้ยวหวานผัดโป๊ยเซียน
น้ำพริกเรามีทุกแนว
ของเรามีจอมเห็ด
มีค่ะ
นั่นแน่
สารพัดโอ
มีป้ลาร้าเจมีอะไรหมดทุกอย่าง
โอ
เห็ดจม้เห็ด
ไม่
มีชุดส้มตำด้วยค่ะเนี่ย
อ่า
ประยุกต์ไปทั่วเลยของเรา
ทำเหมือน
สู่ความเชื่อของไม้ร่มเนี่ยเขาว่ามือเนี่ยมันมีแร่มีอะไรอยู่ในมือนะว่ามาเปิบข้าว
นี่แร่ฮะแร่ไออุจจาระ
นั่นแหละ
อยู่ในขี้มือ
ได้ทา
ขี้เล็บ
พอดื่มน้ำ
อุจจาระมือไงอุจจาระมือ
คนอินเดียเขาดื่มน้ำเขาใช้ในใส่ผ่านมือแล้วก็มาใส่ปากทีนึง
อ๋อ
น้ำเข้าปากเขาไม่ดื่มยกดื่ม มันมีแร่มีอะไรในมือในอะไรเขา
รอแร่
พวกกินช้อนส้อมมันชอบซ้ำซ้อนมาเนี่ยพูด ด่าก็ต่างหาก
แหม มวยล่มนี่ จะไปกินน้ำ
พูดหน้าตาเฉยไม่มองไม่คิดว่าตัวเองผ่านมาไงไม่ได้
จะ ไปอยู่ไออินเดียไปทัวร์กับเอกไงแกก็วักมวยล่มแกวักน้ำคงคามากินจุดจุดจุดเอกบอกตายตายลุงไม่ล่มตายแน่ ลุงไม่ล่มเฉยไม่เป็นไร แต่ลุงไม่ล่มมากินหน่อไม้ที่บ้านที่เมืองไทยโอ้ผื่นขึ้น โอ้โหอะไรเนี่ย
เออ
กินน้ำแม่น้ำคงคาวักกินไม่เป็นไรมากินหน่อไม้
ตลกอะ กินส้ม
ผื่นขึ้น
เออ
สู้แบคทีเรียได้แต่สู้
เคมีไม่
สารเคมีไม่ได้
ไม่มีภูมิคุ้มกัน
สารเคมีอยู่ในหน่อไม้
ว่าภูมิคุ้มกันเรื่องเคมีไม่มี
อุปทานต่าง
เจอสารเคมีหน่อไม้เข้าตายเลย
แต่ว่าอุปทานนี่มันเลือก
แต่
เฉพาะว่าเอออุปทานอย่างนั้นอุปทานอย่างนี้
มันสู้กับชีวะนะ
ครับ
หน่อไม้ไม่ใช่ชีวะอุตุ
ได้
เราบอกหน่อไม้มีไซยาไนด์อะไรเห็นคนอีสานกินมาตั้ง นมนานก็ไม่เห็นฟื้นขึ้นเลย
เขาไม่ได้กินดิบอย่างนั้น
อ๋อ
อีสานเขาก็ไปกินดิบหรอก
เอ้ยลุงไม่ต้องกินดิบด้วยอะ
ไม่ต้มก็ปิ้งมากินมันไม่ได้ไปกินดิบหรอกหน่อไม้เขาก็ไม่เห็นกินดิบไม่มีใครกินดิบหรอกหน่อไม้
เดี๋ยวนี้ มีหน่อไม้อะไรนะยี่ห้อ
ไม่เคยกินดิบค่ะ
ไอ้น้ำผึ้งอ่ะ
นะ
เพชรน้ำผึ้งอะค่ะ
เพชรน้ำผึ้งเขากินดิบได้
น้ำผึ้ง
ก็ยังไม่เคยกินเลย
อะไร
เพชรน้ำหมอนหน่อไม้
เพชรน้ำผึ้ง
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 อ๋อ
มันเขากินกันงอบงอบงอบ
เนาะ ไม่ใช่ค่ะหน่อไม้
หน่อไม้หน่อไม้
คน
เดี๋ยวเราติดต่อเอาหน่อไม้
หน่อไม้
คนอีสานน่ะไปอยู่กรุงเทพ ไปทำงานกรุงเทพแล้วก็เอาไปกินข้าวเจ้ากินไม่อิ่ม
ว่าไม่อยู่
ก็เขาบอกว่ากินแล้วไม่อยู่ท้อง
ไม่อยู่ท้อง
ก็ไม่อยู่ท้อง
ขนาดไปซาอุยังต้องพกข้าวเหนียวไป
ไม่อยู่ท้อง
แล้วไม่มีหวดนึ่งอะฮะไปเอา PVC มาทำเป็นหวดนึ่ง
เออ
แล้วกินก็ไปเป็นโรคไหลตายทีนี้
เก่งเหมือนกัน เอ้า
เป็นโรคไหลตายกันเยอะเลยอะ
เจอ เจอพลาสติก
ทำไมอ่ะกินพลาสติกเหรอ
มันเจอพลาสติกเจออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอะไร
โดนความร้อน
แอดคาราบาวไงเขาแต่งเพลงอะ
ละลาย อืม
ตอนนั้นอะไอ้ซาอุดีไอ้ที่ไป
อ๋อ
ไหลตายอะ
มีงั้นด้วยเหรอ
อะไรอะเขียนไอ้เพลงนี่แหละ ไหลตายอะ
อืม
ตอนนี้แอดคาราบาวมายุบวง
ท่ออะไรว่าท่อ PVC มาทำอะไรที่ว่าหนึ่งข้าวแล้วเธอที่ว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่หัวหนึ่งข้าว
ท่อ PVC
เขาไม่มีไม้ไผ่ไงเขาก็ลอด
ไม่ผ่าน
PVC เลยเป็นหวดเป็นซึ้งเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยเอาข้าวเป็นนึ่งด้วย ก็เลยไหลตายกันเป็นสิบเลย
เอาถุงพลาสติกมาแทนขี้ใต้ อันนี้
แต่คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็
อืม
ได้หมดแหละกิน หาปลาในน้ำกิน หาผัก
อ้าวที่ไหนที่อื่นเขาก็หาปลาในน้ำกินทั้งนั้นแหละทุก
ลงไม้กิน กินเขาไม่
ใช่
ชาติ
กินกันปลาอย่างนี้ที่บ้านเขาคนไทยไปกินหมด
เขาไปอยู่อเมริกา
คนอีสานนะ
ไปอยู่อเมริกาเอารถเก่าไปซ่อมรถเก่ามาใช้
เอ้ยมันทิ้งอยู่ใน
อ่า
มันทิ้งใน
อาหารก็
ป่าช้ารถเยอะแยะเลยมันเลือกเอามาก็น้องชายเนี่ยไปนู่นมันไม่ได้ซื้อเราไปเลือกเอามาแล้วก็มาใช้
ครับ ไปสบาย
ไปอยู่อิสราเอลก็รอดคนไทยไปปลูกพริก
อืม
นะ
ให้เขามีคนหนึ่งเขาบอกไปหลบในดงพริก
เดี๋ยวไปเลย
อยู่10 ชั่วโมงเลยรอด
เออ
ไอไอ
เพราะว่าฮามาสมา
ฮามาสมาถล่มไง
มันมาหาไม่เจอเลย
ยิงทั่ว
เขาก็ไปหลบในดงพริก
ครับ
แปลว่าที่นั่นปลูกพริกเป็นไร่เลย
<laughs> ลงพริก
แปลว่าคนไทยมั้งคนไทยไปอยู่แล้วชวน
ในแคมป์อยู่ในอาคารค่ะ
มา
อิสราเอลกินพริก
ทำกสิกรรมนี่แหละ
ปลูกพริกให้พวกไอ
อิสราเอล้
แขกกินเนี่ย
ไม่ใช่ไปทำการเกษตรเยอะ เป็นลูกจ้าง
ฟาร์มเยอะ
ครับ
การเกษตรได้ไงมันทะเลทราย
เขามีเทคโนโลยีช่วยครับ
อืม โอ้โห
เก่งมากเลย
ในทะเลทราย
เออ
ก็เราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ตั้งเยอะแยะน้ำหยดอะไรเนี่ยมาจากนี่แหละอิสราเอล
คนไทยไปอยู่เยอะมากเลยขนาดจังหวัดน่านจังหวัดเดียวมีคนจากจังหวัดน่านไปอิสราเอล700คนอยู่ที่นั่น
อืม
<laughs> เยอะที่สุดแล้วจังหวัดน่านนี่ ก็ชอบ
ก็บางที่ที่มันที่หาเงิน พวกแขกพวกนี้มันทำอะไรไม่เป็นเลย ทำอะไรเป็นเงินมันเยอะมันก็ใช้ใจจ้าง
ใช้เทคโนโลยีใช้
มันคิด
มันทำไม่
ช่วย
เก่ง
เป็น
มันคิดเก่งมันทำ
ต้องจ้างคนนะ
คิดคิดได้ ออกแบบอะไร
อิสราเอลนี่ว่ามันทำเนื้อเทียมได้นะเนื้อเทียม
ผสมพันธุ์อืมใช่
ก็ขนาดจะยิงจะฆ่าคนเนี่ยก็ส่งโดรนไปมันก็ควบคุมอยู่
อืม
<laughs> ไม่ไปทำเอง โหดจริงๆตายไปน่าจะ2,000แล้วมั้งตอนนี้
เห็นคนเป็น
เกินแล้วเกินแล้วป่านนี้มันไม่หยุดแล้ว
ผักเป็นปลาเลย ไม่ได้เคยนึกถึง
แค้น
จะมากินเจได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เนาะ
ได้แต่เจ๊กกันแหละแขกนี่ไม่ได้กิน
หมายถึง
ไอ้แขกไม่ใช่แขกแขกถ้าแขกอินเดียเราก็กินเจแต่แขกพวกนี้นะมันแขกยิว
เนี่ยพวกแขกยิวเนี่ย แขกยิวจะมากินเจไหวไหมเนี่ย
โอ้ย
บอกเมตตาต่อสรรพสัตว์ ขนาดคนยังฆ่าเลย
แขก
มันเป็นตระกูลที่โหดที่สุดนะ
แขกประธานแขกอิสลามก็ไม่กินไม่กิน
อิสลามเนี่ยไปพูดไปแล้วก็อิสลามโหดที่สุด
ไม่กินเจนะ
ปาเลสไตน์
มันยังโหดที่สุด
แต่เอาคืนเขามากกว่านะ
อืม ใช่
แล้วคืนก็ไม่รู้ว่าโดนยิงโดนไอ้โจรฮามาสหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปเอาเนี่ยปาเลสไตน์มาขังไว้ในกาซาแล้วก็ถล่มถล่มถล่ม แล้วก็ไม่รู้เจอโจรฮามาสหรือเปล่า
เด็กเล็กเด็กน้อยอะไรก็ตายคนเก่าคนแก่ก็เรียบเลยนะโดนระเบิด
มันก็พระท่านบอกจะจับโจรมันก็เผามันทั้งบ้านเลยอะไรเงี้ย
ดูในรูป น่ากลัว
อืม
ไม่เหลือแล้ว
มันไม่คิดถึงชีวิตชีวามันไม่มีพวกนี้โอ้ไกล ไกลพรหมวิหารมากเลย
เขาเรียกอะไร ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ไกลพรหมวิหารมากเห็นชีวิตเป็นผักเป็นปลาเนี่ย ไม่รู้สึกรู้สาอะไร พูดกันยาก
โอ้
รากของจิตเลยเนี่ย
ครับ
อยู่ในฝังอยู่ใน มูลกา
เทวนิยม
อืม
อยู่ในรูท
พระเจ้าเขาก็สอนให้มีเมตตานะครับ
มันก็พูดไป แต่พฤติกรรมมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกับที่พูด เขาพูดก็ดูดีทั้งนั้นนะ แต่พฤติกรรมไม่ใช่เพราะจิตรากของจิตมันไม่ได้เป็น
มันอ่านโทสะไม่ออกว่ะอ่านอารมณ์พวกนี้ไม่ได้
มันพูดได้แต่ความ มัน concept โอ้ใช่ conscious พอผิวเผินความเชื่อ ยังไม่ลงถึง subconscious เลย ได้แต่รู้แค่ conscious subconscious ยังไม่ลงถึงนะ
มันกดไว้หรือเปล่าฮะบอกว่าปากก็บอกว่าพยายามเมตตาใจพยายามโน้มไปยังไงมันก็กดไว้กด
นั่นแหละนั่นแหละ แต่มันไม่เข้าถึงจิตไปถึง subconscious ก็ไม่ได้ unconscious ไม่ต้องพูดเลย ไม่รู้เรื่องเลย
อย่างที่เป็นแม่ชีเทเรซ่าเขาก็เมตตานะฮะแล้วก็โดนทำร้ายเขาก็พยายามไม่โต้ตอบอะไรก็
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็จะมีซาตานขึ้นมาอยากจะโต้ตอบอยากจะกลับเหมือนกับหนังพระเยซูฮะ
อืม อืม
ที่โดนตรึงกางเขนแล้วก็จะมีซาตานมาโผล่
อืม
ไม่ได้ฆ่าซาตานมา จะฆ่าซาตานกลัวบาปป่ะฮะ เออ
ซ้อนเลยนะ
เอา
เนื้อฉันก็พูดอีก พุทธต้องฆ่าผี
ฆ่าผีเดี๋ยวบาป
ผีนั่นแหละบาป
พระเจ้าไม่เมตตาต่อผี
ต้องเมตตาต่อผี
ก็เลยอยู่กับผีไป วันหนึ่งผีก็โผล่มาบีบคอ
ถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้ล้างไม่ได้แก้ไขไปถึงรากของจิตเนี่ย เดี๋ยวมัน
กลับเลย
ก็มีจังหวะมีโอกาสไปมันก็ขึ้นมา
วนกลับ มันวนกลับ
มันก็สู้ไปสู้
ไม่แน่น
ไม่ได้สมใจ
ไม่ได้ถอนรากถอนโคน
ครับ
มันก็โมโห
บอกว่าสันติภาพจับมือกัน มา ปองดองสามัคคีอะไรโอ้
นั่นแหละมัน conscious subconscious unconscious ตรงนี้เขาไม่รู้เรื่อง
มันแต่ว่า
ไม่ได้ลงไปถึง
แล้วมัน จิตมันมีจริงไง พระพุทธเจ้าท่านแบ่งแค่ ฝรั่งมันก็แบ่งในภาษานี่ก็ของฝรั่ง conscious subconscious unconscious มันก็รู้
unconscious
แต่มันไม่เข้าไปถึงความจริง
ไม่มีวิธี
มันไม่รู้มันไม่เข้าถึงความจริงไม่มีวิธีจิตเจตสิกมันแยกไม่เป็น อย่างของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันแยกเวทนาสัญญาสังขารแบ่งหน้าที่กันคนละหน้าที่ แล้วยังมีแยกไปอีก มีองค์ประกอบต่างๆสัญญาก็ไม่รู้แยกไปกี่สัญญา เวทนาก็ไม่รู้มาแยกไปกี่เวทนาเนี่ย ยิ่ง สังขารปรุงแต่งกันก็ทั้งนั้นนะทุกอย่างก็สังขารทั้งหลายปรุง
แยกกิเลสอุปกิเลสอีก
แต่ว่า
วิปัสสนูปกิเลส
เยอะแยะมากมาย
หลังแยกไม่เป็น
ละเอียดมากของพระเจ้าเนี่ยละเอียดจนกระทั่ง
นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าก็ได้
ไม่มีวันเลยวิทยาศาสตร์ทางโลกเขาจะ คิดได้ ต่อให้คุณมาศึกษาตามพระพุทธเจ้าก็ตามไม่ได้ ไม่ใช่ว่าความรู้พระพุทธเจ้าเขาไม่รู้นะ เขารู้แต่เขาตามไม่ได้ เขาไม่ตามไม่ติด
เพราะอะไร
แล้วมันก็ไม่เกิดรสมันก็เขาไม่เกิด
เพราะอะไรตามไม่ติด
ภูมิเขาแค่นั้น
มันสะสมมาอย่างนั้นเหรอครับ
หรือว่าวิบาก
ภูมิธรรมเขาแค่นั้น เขาไม่มีภูมิธรรมเขาไม่มีอัญญธาตุที่จะ
ไม่ได้
แม้จะตั้งใจศึกษาจะ
ใช่ใช่
พาไปมาฝึกฝนอะไรก็
ใช่เขาก็รู้ทั้งนั้นน่ะในชาวโลกว่าเขาแสวง
ไม่อยากสามารถอะไร
ได้มาร์ตินวิลเลอร์ครับมันก็อ่านหนังสืออื่นมันอ่านออกหมดมันอ่านไม่ออกแต่ของพ่อครูนะอ่าน
หาความรู้
ไม่เข้าใจ
ได้แต่มันไม่เข้าใจนะ
อ่านไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอ่านหนังสือพ่อครูไม่เข้าใจมาร์ตินวิลเลอร์
อ่านรู้ภาษาแต่ว่า ไม่มีจิตมันไม่น้อมไปด้วย
อ๋อถ้าภูมิไม่ถึงไม่มีทาง เหมือนปฐมปรมะอย่างเงี้ย
ใช่มันทัพประมามันไม่มีภูมิรู้แต่บัญญัติภาษา แล้วก็แปลภาษาสู่ภาษาแปลภาษาสู่ภาษามันไม่เข้า
ไอ้ทอยนี่ก็ดูภาษาไทยหมดเลยนะ อะไรมันอ่านออกหมดเลยเขียนเป็นได้ต่างหาก
ใครนะ
ทอย
ไอ้ทอยที่มาอยู่กับเราตลอด
ทอยไทย
ทอยฝรั่ง
โลกคนไทยอยู่ที่นนท์สอนให้มันก่อนแล้วก็มาเพิ่มอีก
เป็นไส้ศึกเจ้าทักทอย
ไปไหน
ผมเคยว่าให้ทีนึงว่าเฮ้ยส่งข่าว
โอ้ย CIA
นะ
หาให้ CIA บอกนั่น
มันเข้ามาเข้าส่งมา
มันขึ้นอย่างแรงเลยนะ
ถึงเขาเจาะไส้
สอดแนมมาสปาย
เจาะไส้พวกชาวโศก
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้หาย
อ่า
มัน
คงจะ
รู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรออยู่ต้องเป็นหลายปี
หมดภารกิจ
อันแรกผมยังนึกว่าเอ๊ะมัน
มา
สงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นมาเป็นพันๆปี
เจาะไส้
อ่า
อโศกมาเจาะไส้เข้ากับมาเจอสัจจะทั้งหมดเลยฮะมีแต่ไส้สะอาดหมดมันก็เลยก็กลับไป
มีแต่ไส้ขาวๆ หาพยาธิไม่เจอ
นะหาพยาธิไม่เจอไม่มีตัวปลอมตัว
ไม่กลับไปเลย
เสแสร้งอะไรตัวจริงใจทั้งนั้น
แต่มันก็มาอยู่กับเรานานกันนะอยู่นานหลายปี
หลายนานเป็นหลายปี ก็ไปสร้างบ้านอยู่ที่ ใจมวลนั่น
ใจก็น่าจะรู้ว่าดีป่ะฮะ รู้ว่าดีนะแต่มัน
ก็คงจะรู้แต่เขา ภูมิเขาไม่ได้
อยากจะไปเที่ยวไปอะไร
แต่มันรู้แต่มันรู้อ่ะมันรู้แต่ว่า คนที่เขารู้ว่าดีเนี่ยนะเขารู้ว่าบอกชาวโศกทำดีไม่ดีแต่เขาทำไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงไง
อืม
มันทำไม่ได้ก็ชาวโศกเองก็เหมือนกันไอ้ชาวโศกบอกไอ้อย่างนี้ดีอย่างนี้ดีคนที่สูงก็รู้แล้ว
หลายอย่าง หลายอย่างไม่ทำ
แต่เขาทำไม่ได้ เขาทำได้เขาก็ไม่ทำแล้วสิทำไมไม่ดีเขาก็รู้อยู่ว่าดี
ก็มาศึกษาคณะดูงานจากต่างประเทศอะไรก็มานะฮะ
มันมีขีดมันมีขีดเขตของความเป็นจริง ภูมิคนนี้แค่ได้แค่นี้ก็ต้องได้แค่นี้ก็ภาคเพียรไปอีกก็ไปจนกว่าจะขึ้นชั้นไปอีก
อ๋อต้องใช้เวลาไป
ก็ต้องใช้ก็ต้องมีเหตุปัจจัย นะมีพลังงานจิต ที่เป็นตัวประธานเพียงพอที่จะ ขยับมาอันนี้ได้ขยับมาอันนี้ได้ ก็ยังพวกเราเนี่ยพวกฆราวาสบวชไม่ได้มันรู้ดีว่าดีบวชก็กราบปลกปลกอยู่นั่นน่ะ
อืม
แต่มัน ไม่ถึง
เอาไม่ได้ ก็เลยเอาอยู่ตรงนี้แหละเอาก็
นะก็อยู่แค่นี้แหละ
เรียกว่ามันก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรมของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่มันก็เป็นตามธรรมานุธรรมะปฏิปติ
ถ้าเกินมันก็ไม่ได้
ธรรมานุธรรมะปฏิปติไงธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
แต่เราไป <laughs> อุทยาน
ไออุทยาน
ติดต่อ
กินเจอุทยาน
หัวโต
อุทยานกินเจอุทยาน